ผนังนี้นะคะอยู่ที่สิบเมตรนะคะ ก็ ถ้าคิดเป็นตารางเมตรถ้าจำไม่ผิดก็สิบห้าตารางเมตรนะคะ detail เยอะมาก อาทิเช่นนะคะ เห็นน้ำหนักอย่างนั้นคือเส้นสานหมดเลยนะคะเส้นสานก็คือการใช้ปากกา drawing นะคะ การใช้การใช้เส้นหรือพู่กันนะคะสานให้เกิดเป็นน้ำหนักนะคะ ชาร์ปนี่คือเส้นหนักๆเลยนะคะ อันนี้คือติดเหลืองนิดนึงเพราะว่าไฟไฟที่ใช้ทำงานเป็นสีเหลืองด้วยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเก่าของเราแต่เกิดอยุธยาเนาะไม่ใช่บ้านเมืองฉันแต่ก็มันก็เมืองเก่าของเมืองเก่าของไทยเลยใช่ไหมคือตอนนี้เรามาทำร้านอาหารนะฉันไม่บอกว่าร้านอาหารอะไรเธอต้องดูคลิปต่อไปนะจ๊ะก็คือเล็กเดี๋ยวคือรองพื้นรองพื้นเสร็จฉันจะฉายโปรเจคเตอร์นะเธอเพราะว่ามันสิบห้าตารางเมตรมันใหญ่มันยาวมากซึ่งก็เลยต้องแบบขี้โกงเนาะไม่งั้นมันจะไม่มันเสร็จไม่ทันเสร็จแล้วก็ลงน้ำหนักคร่าวๆถึงก็เดี๋ยวมีอีกคลิปนะเดี๋ยวรอแรงงานจบนะมันสวยมากก็ ร่างเสร็จแล้วใช่ไหมก็ตอนนี้คือการลงน้ำหนักทั้งหมดของผนังนี้ผนังนี้อยู่ที่สิบห้าตารางเมตร มันใหญ่มาก มันใหญ่มากเธอ มันเป็นงานลายเส้นนะก็คือลงน้ำหนักตัวน้ำหนักเองตัวตัวสีเรียบๆที่ลงไปอาจจะไม่มีความเป็นมิติมากแต่ว่าเราจะใช้เส้นเนี่ยเธอเส้นจากพู่กันน้อยๆทีละเส้นสองเส้นผสมเขาเรียกอะไรอะสารให้มันเกิดเป็นน้ำหนักคือเป็นการเขียนแบบเขียนซ้ำๆเขียนลากไปลากมาไม่ใช่เป็นการแบบระบายนะเขาเรียกว่าเป็นการแบบเขียนเส้นสารเส้นเธอนี่เป็นไงเฮ้งานดูแบบยังไงก็ต้องสวยสิอ่ะฉันก็คงไม่ชมผลงานฉันหรอกว่าไม่สวยฉันก็ต้องบอกว่ามันสวยเธอ อืมสวยเนาะสวยตา